ความอยากได้อยากมีของเราแท้ๆไม่ต้องมาห้ามผมเลย
เฮ้ยแกจะทำอะไรหนุ่ม ฉันไม่ได้ห้ามอะไรแกเลยถ้าอยากตายก็โดดลงไปเผื่อได้ตายสมใจ
ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลยนะ
ฟ้าก็เหมือนกันค่ะ
หนูเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
ถ้าหากว่าฉันมีคนรักแบบแกเนี่ยฉันคงจะโชคดีมากเลยนะ
แล้วจะกลับไปบอกที่บ้านว่ายังไงวะ โถ่เว้ย ไม่น่าเอาเงินเก็บมาลงทุนเลย เพราะความโลภ ความอยากได้อยากมีของเราแท้ๆถึงได้โดนโกงจะหมดตัวแบบนี้ โถ่เว้ย
โอ้ย ใครมันมาเสียงดังแถวนี้ว่าคนจะหลับจะนอนเนี่ย โอ้ย
นี่คงจะเป็นทางออกเดียวของเรา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยจะทำอะไรอ่ะ
อย่าเข้ามาเลย ไม่ต้องมาห้ามผมเลย
นี่ฉันไม่ได้ห้ามอะไรแกเลยฉันกำลังจะมาบอกว่าไอ้น้ำแค่นี้ถ้าแกคิดจะโดดอ่ะมันไม่ตายหรอก เฮ้ยเอาถ้าอยากตายก็โดดลงไปเผื่อได้ตายสมใจ เฮ้ย นม แต่ก่อนที่แกจะตายอ่ะ ในกระเป๋าว่ามีอะไรเหรอให้ฉันเถอะ นะ ให้ฉันเถอะนะไหนๆแกก็จะตายแล้วแกคงไม่ได้ใช้หรอกให้ฉันเถอะนะ โอ้ย นี่เมียแกเหรอเฮ้ยทำไมสวยแบบเนี้ย ไอ้หนุ่ม แกเนี่ยโชคดีนะที่มีคนรักอะ ผิดกับฉันรู้ไหมฉันเนี่ยโคตรอาภัพเลยแม้แต่คนรักคนเดียวก็ไม่เคยมีกับเขา เฮ้ย นี่ ถ้าหากว่าฉันมีคนรักแบบแกเนี่ยฉันคงจะโชคดีมากเลยนะ
อะไรจังวะ
โถกัน กัน วันนี้ฟ้าทำของโปรดให้คุณด้วยนะคะ คุณทำงานกลับมาเหนื่อยๆก็กลับมากินของอร่อยๆ
<laughs> ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลยนะ ที่มีเมียที่ดีเนี่ย ถ้าไม่มีคุณนะผมไม่รู้จะอยู่ยังไงนะ
ฟ้าก็เหมือนกันค่ะ ถ้าฟ้าไม่มีคุณ ฟ้าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน งั้น เดี๋ยวคุณนอนต่อนะคะ ไว้ฟ้าทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวฟ้ามาปลุก
ครับ เมียผมเขาไม่ใช่แค่สวยนะ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากด้วย
เสียดายจังเลยนะ ถ้าหากว่าแกตายไปเนี่ย เมียแกคงจะคิดถึงแกมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าในเมื่อแกอยากตายก็ตามสบาย จะได้สมใจแกนะ แต่ก่อนที่แกจะตายเนี่ย เงินมีบ้างไหมล่ะ เอาไหมฉันนะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ย นี่ คนนี้แม่แกเหรอ เฮ้ย ท่าทางเขาใจดีมากเลยนะเนี่ย
แม่ ทำไรเนี่ย
นี่ก็กระดุมที่ข้อมือเนี่ยมันขาดแม่ก็เลยมาซ่อมให้
เดี๋ยวหนูซ่อมเองก็ได้
โอ้ยไม่ต้องเลยเดี๋ยวแม่ทำให้เรื่องเย็บปักถักร้อยเนี่ยฝีมือแม่เฉียบ
โอ้โห
<laughs> ลูกอ่ะมีหน้าที่เรียนนะเรียนอย่างเดียวเลย
แม่รู้เปล่าว่าหนูเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ เพราะถึงเราจะไม่รวยแต่เราก็มีความสุขกัน แม่คอยดูเฮ้ยวันหนึ่งนะหนูจะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาฝากแม่ให้ได้แล้วก็จะตั้งใจทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆเลย
ขอบใจมากลูกแต่ไม่จำเป็นหรอก แม่ขอให้ลูกตั้งใจเรียนให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีงานดีๆทำก็พอแล้วจ้ะ นะแม่ก็มีความสุขแหละ
ครับ กันนะ โอ้ยแม่อุ้ยเข็มที่มือหนูอะโอ้ยเจ็บ
ไหนอะ เอาเข็มหล่นไปไหนล่ะ
ล้อเล่นแม่
นี่ลูกคนนี้ดิ วันนี้ไม่ไปเรียนหรอก
ไม่ไปหรอกอยู่กับแม่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เป็นลูกผู้ชายแท้ๆอย่าเสียน้ำตาสิวะจะเสียใจไปทำไมเช็ดน้ำตาโอ้ย อะไรวะ
พี่รู้เรื่องผมเยอะแล้วอะ ว่าแต่พี่เหอะทำไมถึงมาเร่ร่อนแบบนี้
ไอ้ตัวฉันเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจำความได้ฉันก็เจอสภาพแบบนี้อยู่แล้วอะว่าพ่อแม่ฉันก็ไม่รู้หายไปไหนฉันก็เลยใช้ชีวิตมีความสุขแบบนี้แหละ
อยู่แบบนี้มันมีความสุขอะพี่ อยู่คนเดียวมันเหงาให้ตาย
เฮ้ย แกว่าฉันอยู่คนเดียวได้ยังไงไอ้พวกหมาแมวเล่ร่อนน่ะเพื่อนฉัน มันเนี่ยไม่มีใครให้ข้าวมันกินฉันก็เลยหาเก็บของเก่าไปเนี่ยพอได้เงินมาก็เอาข้าวให้พวกมันกินมีความสุขจะตาย <laughs>
พี่ใจดีจังนะ
นี่ ถ้าหากว่าฉันมีแม่มีเมียแบบแกเนี่ยนะ ฉันคงมีความสุขมาก เพราะว่าฉันเนี่ย จะมีชีวิตเพื่อพวกเขา แต่ก็เสียดายนะ ฉันมันอาภัพ ไม่มีใครก็เลย อยู่กับหมากับแมวแบบนี้มันก็มีความสุขดีอะ <sighs> ฉันบอกอะไรแกไว้อย่างนะ แกรู้จักเป็นห่วงคนอื่นเขาให้มาก อย่าเป็นห่วงแต่ตัวเอง
ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะพี่ที่ช่วยเตือนสติผม
ถ้าเข้าใจแล้วก็ดีอ่ะ ขึ้นไป ยิ้มยัง เฮ้ยเฮ้ยมีความสุขเว้ย <laughs> สู้ๆ
ครับพี่ มาพี่ทางนี้ มาเข้ามา มาเลย
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ครับฟ้าครับ ผมมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักครับ นี่พี่ป้อมครับ
เพื่อนใหม่เหรอ มิน่าแม่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
สวัสดีครับ
พี่ป้อมเขาเป็นคนที่เตือนสติผมนะครับ ให้ผมได้รู้ว่า โลกใบนี้มันน่าอยู่ขนาดไหน
หิวไหมคุณ
หิวมากเลยครับ
คือพี่ป้อมเขาไม่มีบ้านอยู่นะครับผมเลยว่าจะให้เขาไปอยู่ที่บ้านสวนของเราได้ไหมครับแม่ได้ไหมฟ้า
ดีสิ แม่จะได้ให้เขาช่วยปลูกต้นไม้ดอกไม้เนาะ ปลูกเป็นไหมคะ
โอ้โหแม่ทางของผมเลยครับเนี่ยป่าข้างทางบ้านผมปลูกเองหมดเลย ดีเลยแม่เดี๋ยวผมจะปลูกผักไว้ให้แม่กินนะไม่ต้องไปซื้อเขา
ดีจ้ะ
ดีจังเลยค่ะว่าแต่เข้าไปกินข้าวกันก่อนดีไหมคะ
ฟ้าให้งั้นฟ้าไปตั้งโต๊ะได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ป้อมเนี่ยเขาไปอาบน้ำอาบท่าก่อนจะได้ตัวหอมๆดีไหมพี่
เหม็นตรงไหนวะเนี่ย เหม็นไหมครับ
เหม็นค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ฮะ
ไปพี่ทางนี้ทางนี้ บางทีเราคิดว่าปัญหาของเรายิ่งใหญ่ที่สุดจนลืมไปว่าทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่มีปัญหาฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาให้ตั้งสติ คิดและใช้ปัญญาแก้ไข อย่าลืมว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
สู้ๆ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เคยเจอปัญหา ตั้งสติให้มั่น ใช้ปัญญาแก้ไข อย่าลืมว่าชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
ลูกคนนี้ดิ วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูก
ไม่ไปหรอกอยู่กับแม่ก่อน จูบปาก โอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวอ้วก